Minecraft แต่สีควบคุมโลกใบนี้ ทุกอย่างในตอนนี้มันเริ่มต้นจากสีเทา แต่ผมสามารถเปลี่ยนสีหญ้าให้กลายเป็นสีเขียวได้ เพราะผมมีพู่กันอยู่ <laughs> และแน่นอนว่าถ้ามีคนกดไลค์คลิปนี้โลกของผมจะกลับมาเป็นปกติ แต่มันแย่แน่ๆถ้าผมต้องระบายสีคนเดียว มันต้องใช้เวลาเป็นปี ผมต้องการความช่วยเหลือ แผนการแรกผมได้จ้างพวกชาวบ้านมาระบายสีแทนผมรีบไปทำงานเลย แต่มันยังดีนะที่พวกคุณน่ะกำลังกดไลค์อยู่ มันทำให้พื้นที่แถวนี้สีกลับมาเป็นปกติ และเป้าหมายของเราก็คือการระบายสีทั้งโลกว้าวพวกคุณทำให้สีสายรุ้งกลับมาเป็นปกติใน1วิและระบายสีรูปภาพมันไม่ใช่ปัญหาเลยใครอะใช้ระเบิดสีในการระบายแทนมันง่ายขึ้นตั้ง10 เท่าทำไมเลขเปอร์เซ็นต์ด้านบนมันลดลงอะแล้วพวกชาวบ้านเป็นสีเทาด้วย พวกชาวบ้านกำลังเศร้านี่เอาเสื้อไปใส่ทุกอย่างเรียบร้อย และทุกอย่างกำลังไปได้สวยเดี๋ยวแล้วพวกชาวบ้านมันกำลังทำอะไรกับระเบิดสายรุ้งกันอะโอ้ยอย่าหนีคลิปต่อกดไปช่องแล้วคลิปนี้เลย